ครับวันนี้เราจะมาเรียนวิธีการลบเลขในใจกันดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการลบเลขในใจเนี่ยมันก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ แล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะถนัด ใช้วิธีไหนมากกว่ากัน เราลองมาดูวิธีนี้กันนะครับ เก้าพัน สี่ร้อยห้าสิบหก ลบ เจ็ดพันห้าร้อย แปดสิบเก้า ครับ เราจำไว้ในหัวเราก่อนว่า เก้าพันเจ็ดร้อย เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราดูดูก่อน เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบแค่ เจ็ดพัน พอ ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าลบแค่ เจ็ดพัน เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก หายไป เจ็ดพัน นะครับ ก็จะเหลือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับเราในหัวเราเราก็บอกได้ว่า เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย มันก็เหมือนกับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบ ห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เพราะว่า เจ็ดพัน ข้างล่างหายไปละ เพราะว่ามันลบกับ เก้า ข้างบนไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูใหม่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบ ห้าร้อยแปดสิบเก้า เราก็ลบแค่ ห้าร้อย พอนะครับ ขั้นตอนต่อไป ลบ ห้าร้อย พอ นะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบ ห้าร้อย ได้เท่าไหร่ เราก็มาดูก่อน เอ ยี่สิบสี่ ลบ ห้า ได้เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ลบ ห้า ได้ สิบเก้า นะครับ ก็ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ทีนี้ข้างบนเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ข้างล่างเหลือ แปดสิบเก้า ละ อ่ะ เอาใหม่ คิดใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ลบแค่ แปดสิบ พอ นะครับ อ่ะ เราก็มาดูข้างบนว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ลบ แปดสิบ ได้เท่าไหร่นะครับ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลบ แปด ได้เท่าไหร่ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลบ แปด ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เขียน หก ลงไปด้วย หก ตัวสุดท้าย อ่ะ ทีนี้เราเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ลบ เก้า ละ อ่า เราก็ดูว่า อ่า เจ็ดสิบหก ลบ เก้า ได้เท่าไหร่ นะครับ เจ็ดสิบหก ลบ เก้า ก็ได้ หกสิบเจ็ด นะครับ ก็ตอบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มันไม่ มันไม่จำเป็นว่าวิธีนี้ต้องเร็วกว่าวิธีการคิดด้วยกระดาษนะครับ อันนี้มันเป็นวิธี ในการคิดเลขในใจหรือว่า ในบางทีเนี่ยที่เราต้องการคิดโดยไม่มีเครื่องคิดเลขหรือว่าไม่มีกระดาษทดนะครับ อ่าเราลองมาเช็คคำตอบกันดู เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ หก ลบ เจ็ดพันห้าร้อย แปดสิบเจ็ด เอ้ยโทษครับ แปดสิบเก้า อ่ะ มาคิดวิธีธรรมดากัน อ่านะครับ อ่ามาดูหลักแรกกันก่อน นะครับ หลักหน่วยก่อนหกลบเก้าไม่ได้ต้องยืมยืมเจ้าเจ้าห้ามา เจ้าห้าหลักสิบอ่ากลายเป็นสิบหก สิบห้าเออโทษครับห้าก็เหลือสี่เพราะมันโดนยืมเป็นหนึ่งละ สี่ลบแปดมาดูหลักสิบกันต่อไม่ได้ไม่พอต้องยืมจากหลักร้อยมาหลักหน่วยหลักสิบก็จะกลายเป็นสิบสี่ อ่าหลักร้อยโดนยืมไปก็จะเหลือสามเท่านั้น อ่านะครับ มาอ่าสามลบห้าหลักร้อยไม่ได้ต้องยืมหลักพันมาอีกอ่า ก็จะกลายเป็นสิบสามหลักพันก็จะเหลือแปด อ่านะครับ โอเคเราก็เริ่มลบกันเลยสิบหกลบเก้าเหลือเจ็ด สิบสี่ลบแปดเหลือหก สิบสามลบห้าเหลือแปด แปดลบเจ็ดเหลือหนึ่งอ่า โอเคโชคดีมากๆเลยเราได้คำตอบเหมือนกันกับ วิธีการแรกที่เราคิดในใจมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยวิธีถ้าเกิดเรามีกระดาษเนี่ยเราใช้วิธี การทำการลบเลขอย่าง ที่เราเคยเรียนมาอาจจะใช้วิธีการโทษครับใช้เวลาน้อยกว่าแต่ถ้าบางคนงงกับการยืมหรือการทดเลขเนี่ยครับก็ลองฝึกคิด วิธีใหม่ดูนะครับเผื่อจะช่วยได้เผื่อจะให้ทำให้เราคิดเลขลบเลขได้ดีขึ้น